วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 27 ธันวาคม 2565 นะครับ ก็มีบอลก็หลากหลายเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะฮะ นิดหน่อยนะฮะ วันนี้ใน YouTube นะครับ 4 คู่วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะ แล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ ลีกละ 2 คู่นะครับ รวมทั้งหมด 4 คู่นะฮะ วันนี้ก็มีเทคนิคมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำนะฮะ ก็ติดตามจนจบคลิปด้วยนะครับ ไปดูกันเลยฮะ
เงียบสงัดปราศจากแสงสว่างมันได้เวลาของปีศาจลงมากำจัดเศษสวะเย่คนพักขับพร้อมจะลั่น1 2 3ไม่ไปฟังก็ช่างพวกกูข้างก่อนจะปัง
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับ กับเทคนิคบอลสกอร์สูง และเทคนิคบอลต่อบอลรองนะฮะ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานกันหน่อยนะฮะท่านผู้ชม สำหรับเมื่อวานนะครับก็เข้า2ตาย2นะฮะ บอลสกอร์สูง 2 ตัวนะครับเลสเตอร์เจอนิวคาสเซิลแล้วก็คริสตัลพาเลซเจอฟูลแลมเนี่ยป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งนะฮะจบ 3-0 ทั้งคู่เลย ส่วนอีก 2 คู่เนี่ยนะครับป๋าให้รองแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็รองเวสต์แฮมนะครับก็ตายทั้งคู่ท่านผู้ชม นะก็ ยอมจำนนนะสำหรับวันนี้นะครับมี ท่านผู้ชมนะครับมาคอมเมนต์ว่า ป๋าขอสวนคู่ลิเวอร์กับอาร์นอนหน่อยเพราะว่าที่ป๋าพูดมาดูแค่ราคาน้ำอ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกมันต้องดูตัว ผู้เล่นมันเหนือกว่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ป๋าจะพิสูจน์ให้ดูนะฮะ ถ้าท่านฟังป๋าอยู่นะเดี๋ยวป๋าจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าราคาน้ำอ่ะมันมีส่วนสำคัญยังไงนะฮะ นะแต่เมื่อคืนเนี่ยป๋ายอมจำนนจริงๆนะเพราะว่ามันตายนะฮะป๋าให้ลองไปบอลต่อก็ยิง 3-1 ตายนะฮะตัวที่2ก็ลองไปอีกบอลต่อก็ยิง 3-1 ก็ตายอีกอันนี้ก็ยอมจำนนนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะติดตามตลอดนะครับท่านมาติดตามท่านไม่ต้อง มาเล่นตามป๋าก็ได้แค่นั่งดูผลงานของป๋าก็พอนะฮะเดี๋ยวป๋าจะให้ผลงานเป็นคำตอบนะครับป๋าจะวิเคราะห์แค่เทคนิคล้วนๆเลย ไม่ดูตรงไม่ดูตัวอะไรผู้เล่นเลยป๋าจะใช้แค่ราคาน้ำเทคนิคล้วนๆเลยนะฮะเพราะว่า <coughs> ถ้า ราคาน้ำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วเขาจะเปิดราคามาทำไม ถูกต้องไหม แค่นั้นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นผลงานหน้า YouTube ของป๋านะครับแล้วก็ในกลุ่ม VIP นะฮะ ก็หวานเจี๊ยบอีกแล้วท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานนะครับที่ป๋าให้ดูนี่ดูของเมื่อวานนะฮะดูของเมื่อวานก่อน นี่คือของเมื่อวานนะฮะสำหรับวันที่ 25 ธันวาคมนะ โอเค มาดูวันนี้นะฮะ มาดูเมื่อคืนของเมื่อคืน ชุดแรก4ตัวนะครับหน้าบอลนะฮะ ก็ ตายตัวเดียวนะฮะตายอาร์เซนอลต่ำนะฮะแม่เสียดายนะฮะนี่คือชุดแรกนะครับ ชุดที่2นะครับชุดบอลสกอร์สูงปี๊ดท่านผู้ชมเห็นไหม6ตัวตายตัวเดียวนะฮะหวานเจี๊ยบทั้ง2ชุด นี่ก็คือผลงานนะคะในกลุ่ม VIP ของป๋าบอกแล้วว่า เข้าก็เข้าตายก็ตายบอลตายป๋าก็โชว์นะครับป๋าไม่ได้โชว์แค่เฉพาะบอลที่เข้านะครับ ดังนั้นเนี่ยป๋าโชว์ที่บอลตายที่ป๋าโชว์เพราะว่าให้ท่านรู้ว่าบอลตายป๋ากล้าโชว์แสดงว่าป๋าเนี่ย นะครับกล้าที่จะ ทำกำไรกลับคืนมาให้กับสมาชิกในกลุ่มแน่นอนก็อย่างที่ป๋าบอกเมื่อวานนะครับ นะ สำหรับเมื่อคืนก็หวานเจี๊ยบท่านผู้ชมเสียดายนะฮะทั้งหมด10ตัวนะครับกินเต็ม8ตัวตาย2ตัวสำหรับทีเด็ดหน้า YouTube เมื่อหน้า ทีเด็ด VP ในกลุ่ม VP เมื่อคืนท่านผู้ชมใครสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มกับป๋ามาก็แอดไลน์ป๋ามาแล้วกันทักป๋ามานะครับป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้นะฮะ ลองอ่านกติกาการเข้ากลุ่มดูดีๆนะครับเสียอย่างเดียวคือเสียเวลาในการทำตามกติกานิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ ทำตามกติกาเสร็จแล้วเนี่ยป๋าดึงเข้ากลุ่มปุ๊บเนี่ยนะครับรับประกันความบันเทิงแล้วก็รับประกันกำไรแน่นอนนะครับบอลนะมีเข้ามีตายปกติอยู่แล้วนะครับป๋าไม่สามารถจะให้เข้าทุกตัวได้แต่ป๋าเน้นแค่เข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียท่านผู้ชม ส่วนจะเข้าทุกตัวนะอันนั้นมันเป็นเรื่องของงานฟุกแล้วกันไม่รู้ว่าป๋าจะฟุกวันไหนที่แบบว่าให้10ตัวเข้า10ตัวให้20ตัวเข้า20ตัวแต่ทุกๆวันเนี่ยป๋าจะทำให้มันเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียท่านผู้ชม ก็ใครสนใจก็เชิญได้เลยนะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่า4ตัววันนี้เนี่ยนะครับจะมีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนนะครับไปดูกันเลยฮะ มาดูกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างเรดดิ้งนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีนะฮะคู่นี้เตะเวลาประมาณเที่ยงคืน 15ท่านผู้ชม เรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาเสมออยู่แล้วนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะยังแข็งอยู่ที่ราคาเสมอนะครับสูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งอยู่แล้วก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเช่นกันนะครับคู่เนี้ยนะครับไม่ค่อยมีอะไรให้น่าดูเลยไม่ค่อยมีอะไรให้น่าวิเคราะห์แต่ที่ป๋าหยิบคู่นี้มาเพราะว่าป๋าชอบราคานี้ท่านผู้ชมมันสอดคล้องกันเดี๋ยวป๋าจะบอกว่ามันสอดคล้องกันยังไงนะฮะ ป๋าชอบราคานี้ราคาปปต่อ2หน้านะครับเป็นเทคนิคการเล่นบอลสกอร์สูงของป๋าเองนะฮะ ราคาปปแรกนะครับต่อให้สวอนซีทีมเยือนนะฮะราคาปปที่2ต่อให้เจ้าบ้านอย่างเรดดิ้งนะฮะ ขออธิบายนิดนึงนะครับเกี่ยวกับราคาปปต่อ2หน้านะฮะราคาปปต่อ2หน้าเนี่ย <coughs> เจ้ามือเนี่ยมองว่าทั้งคู่เนี่ยสูสีกันแล้วเปิดราคาเสมอเนี่ยมาให้เป็นราคาหลักเป็นราคาตรงกลางแล้วก็มีราคาปปต่อ2หน้าของทั้ง2ฝ่าย แสดงว่าคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้ที่จะชนะ 50-50 เท่ากันทั้งคู่ แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงหรือว่าทำประตูได้ทำสกอร์ได้เนี่ยทั้งคู่นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเลยมีราคาปปต่อ2หน้าออกมานะครับ แล้ว สูงเนี่ยนะครับอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนี่ยกับสัดส่วนบอลที่เป็นราคาเสมอสำหรับอังกฤษแชมเปี้ยนชิพเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ไม่น้อยเลยท่านผู้ชม นะฮะบางคู่ราคาเสมอสูงต่ำอยู่ที่2ลูกหรือลูกครึ่งควบ2นะฮะแต่ถ้าอยู่ในเรท2ลูกควบขึ้นไปเนี่ยถือว่าไม่น้อยนะฮะ ดังนั้นคู่นี้นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงและอย่างหนึ่งคือ คู่นี้นะครับ head to head อ่ะ4นัด5นัดล่าสุดที่เคยเจอกันเนี่ยสูงทุกนัดเลยท่านผู้ชมสูงเกิน3เมตรทุกนัดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคู่นี้ก็มีลุ้นอย่างน้อยเนี่ยนะครับทำประตูกันได้คนละลูกเนี่ย ก็ เสียหูนึงแล้ว ลุ้นอีกเม็ดหนึ่งกินเต็มแค่นั้นเองท่านผู้ชม นะดังนั้นคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับเป็นเทคนิคบอลสกอร์สูงซึ่งมีเทคนิคเดียวก็คือเทคนิคราคาปปต่อ2หน้านะฮะคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับจัดไปฮะตัวแรก มาต่อกันด้วยตัวที่2คู่ที่2นะครับก็ยังอยู่ที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะระหว่างเบอร์ลี่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับคู่นี้เตะเวลา 3:00 ตรงนะฮะท่านผู้ชม rate ราคาคู่นี้นะครับเปิดราคามาที่1ลูกนะฮะ แล้วก็ ไหลลงนะฮะเหลือราคาครึ่งควบลูกยกราคาครึ่งควบลูกให้เป็นราคาหลักนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกครึ่งอยู่แล้วท่านผู้ชมยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะยังอยู่ในเรทราคา2ลูกครึ่งนะครับเป็นราคาหลักนะฮะราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันฮะ คู่นี้นะครับมาดูที่สัดส่วนบอลก่อนเลยท่านผู้ชม ในเรทราคาครึ่งควบลูกนะฮะสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่ สวยนะ สำหรับ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะเพราะว่า บางคู่เนี่ยในเรทราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกเนี่ยสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเอง บางคู่1ลูกเนี่ยสูงต่ำก็อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง แต่คู่เนี้ยก็ถือว่าเบอร์ลี่เนี่ยนะครับก็ เปิดมาราคาสมเหตุสมผลนะถึงแม้ราคาจะต่อ1ลูกอ่ะแล้วก็ไหลตกไปเหลือครึ่งควบลูกป๋าก็อันนี้ป๋าไม่เข้าใจนะว่าทำไมถึงราคามันไหลตกเพราะอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่า ความได้เปรียบเบอร์ลี่อ่ะดีทุกอย่างเลยอ่ะนะฮะทั้ง เล่นในบ้าน แล้วก็ ตอนเนี้ยคะแนนเท่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วนะ มี47คะแนนเท่ากันนะฮะถ้าเบอร์ลี่พลาดหรือกระตุกนัดนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะโดนแซงอันดับหนึ่งนะเพราะว่าตอนเนี้ยเบอร์ลี่กับเชฟฟิลด์เนี่ยแย่งกันเป็นที่หนึ่งเพื่อชิงตั๋ว เข้าสู่ เลื่อนชั้นไปพรีเมียร์ลีกอะนะฮะ ดังนั้นน่ะก็ใกล้ความจริงแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยเบอร์ลี่เนี่ย3แต้มในนัดนี้ของเบอร์ลี่โคตรสำคัญเลยท่านผู้ชม นะ3แต้มในนัดนี้ของเบอร์ลี่โคตรสำคัญเลยนะฮะ ถ้าเก็บ3แต้มได้เนี่ยมีโอกาสขยับทิ้งห่างจากเชฟฟิลด์ไปได้อีก แต่ถ้าพลาดเสมอหรือว่าแพ้เนี่ย มีโอกาสที่ จะหล่นมาเป็นที่2ที่3นะ สำหรับเบอร์ลี่นะฮะ ดังนั้นเนี่ยป๋าคิดว่าราคาแบบเนี้ยเป็นราคาหลอกราคาตกหลอกนะฮะ หลอกเหมือนว่าแบบบอลต่อ ราคาตกนะแนวโน้มที่จะชนะยากนะอะไรเงี้ยแต่ป๋าคิดว่าคู่เนี้ย เป็นของเบอร์ลี่เต็มๆอ่ะ ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรถึงน้ำมันตกนะก็อย่างที่บอกนะฮะแต่ เหตุผลทั้งหมดองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเนี่ยยังไงก็เป็นเบอร์ลี่นะฮะคู่นี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูราคาน้ำท่านผู้ชม ดูตำรานะฮะ ใน rate ราคาครึ่งลูกเนี่ยนะครับ ใน rate ราคาครึ่งควบลูกเนี่ย บอลต่อต้องจ่ายไม่เกิน 1.65 คู่นี้บอลต่อก็จ่ายมาที่ 1.56 ก็ผ่านเกณฑ์สำหรับบอลต่อการกินเดิมพันนะ บอลรองนะครับถ้าบอลรองจ่ายน้อยกว่า 3.70 เนี่ยบอลรองจะมีโอกาสกินเดิมพันแต่คู่นี้นะครับบอลรองจ่ายมาที่ 4.70 ท่านผู้ชมก็เกินเกณฑ์ก็มีแนวโน้มเป็นบอลต่อกินเดิมพันอีก ส่วนราคาเสมอเนี่ยจะแหว่งหน่อยนะเพราะว่า ราคาเสมอของ rate ราคาครึ่งควบลูกเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ 3.40 แต่ว่าคู่นี้เปิดมาที่ 3.35 นะฮะ ก็แหว่งไปนิดนึง แต่คู่เนี่ยป๋ามองว่าเบอร์ลี่เนี่ย ไม่น่าเสมอไม่น่าแพ้เพราะว่า3แต้มสำคัญท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้นะครับนะป๋าคิดว่าราคามันน่าจะไหลหลอกนะ ฮะถ้าเราเอาเหตุผลทั้งหมดมาดูมาเทียบกันแล้วเนี่ยนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเบอร์ลี่นะฮะ ใน rate ราคาครึ่งควบลูกนะฮะท่านผู้ชม จัดไปครับคู่ที่2ฮะ มาต่อกันด้วยคู่ที่3ตัวที่3นะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะระหว่างเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ rate ราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาลูกครึ่งควบ2นะฮะแล้วก็ไหลตกเหลือราคาลูกครึ่ง ยกราคาลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่3ลูกนะฮะ แล้วก็ไหลตกนะฮะเหลือราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับยกราคา2ลูกครึ่งควบ3ให้เป็นราคาหลักนะฮะ ราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันเลยฮะคู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของสัดส่วนบอลก่อนฮันดิแคปราคาหลักอยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับสูงต่ำนะฮะ ราคาหลักอยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3ป๋าต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยมันน้อยเกินไปหน่อยสำหรับบอลต่อนะฮะราคาแบบนี้นะครับมันน้อยเกินเกณฑ์นะครับมีแนวโน้มที่จะเป็น บอลสกอร์ต่ำแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลรองกินเดิมพันท่านผู้ชม นะต้องอธิบายก่อนว่า ในเรทราคาลูกครึ่งขึ้นไปเนี่ยสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ อย่างน้อยสูงต่ำนะฮะต้อง3ลูกหรือ3ลูกควบ3ลูกครึ่งขึ้นไปถึงบอลต่อเนี่ยจะมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันใสๆท่านผู้ชม ถ้าต่อในเรทลูกครึ่งลูกครึ่งควบ2และสูงต่ำน้อยกว่า2ลูกครึ่งควบ3เนี่ย ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่เป็นบอลสกอร์ต่ำแล้วก็เป็นบอลรองกินเดิมพันนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคู่นี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งคู่นี้คือ แฮนดิแคปกับสกอร์สูงต่ำเนี่ยมันไหลลงพร้อมกันท่านผู้ชมคือแฮนดิแคปนะครับจากลูกครึ่งควบ2เนี่ยไหลลงเหลือลูกครึ่ง แล้วก็สูงต่ำนะครับจาก3ลูกนะครับไหลลงเหลือ2ลูกครึ่งควบ3เห็นไหมมันไหลลงพร้อมกันถ้าสมมุติว่ามันไหลลงแค่ราคาแล้วสกอร์สูงต่ำยังแข็งหรือว่าไหลขึ้นเนี่ยมีแนวโน้มเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะเหมือนเมื่อวาน คู่ริเวอร์อันนี้ป๋ายอมรับเลยป๋าวิเคราะห์ผิดนะคู่ริเวอร์นะฮะ ป๋าวิเคราะห์ผิดจริงๆนะเพราะว่า ราคามันไหลลงก็จริงแต่สกอร์สูงต่ำเนี่ย มันยังนิ่งแล้วก็ค่อยๆไหลขึ้นไหลขึ้น อันนี้คือราคาของบอลต่อกินเดิมพันเลยป๋าวิเคราะห์ผิดจริงนี่ป๋ายอมรับนะคู่ริเวอร์นะแต่คู่เนี้ยมันไม่ใช่นะท่านผู้ชมนะคู่นี้คือแฮนดิแคปไหลลงด้วยนะฮะแล้วก็ สกอร์สูงต่ำไหลลงด้วย ไหลพร้อมกันอะไหลลงพร้อมกันอะแล้วก็เป็นสัดส่วนที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะฮะดังนั้นคู่เนี้ย มีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันซึ่งมันสอดคล้อง กับข้อมูลที่ป๋าไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะป๋าก็ เห็นข่าวแวบๆมาว่าเชลซีเนี่ย ตัวผู้เล่นน่ะเจ็บเยอะมาก เจ็บเยอะมากท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้เจอบอร์นมัธเนี่ยรู้สึกว่าจะแทบจะไม่มีตัวสำรองเลย11ตัว แล้วก็ตัวสำรองอีกประมาณ 2-3 คน สำหรับวันนี้นะไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเปล่านะอันนี้ก็คือ ลองไปหาข้อมูลหาข่าวกันดูนะแต่ที่คร่าวๆที่ได้ฟังข่าวมาคือเชลซีเนี่ย ตัวเจ็บเยอะแล้วก็ตัว ยังไม่กลับมาร่วมทัพหลังจากศึกบอลโลกก็เยอะนะฮะ แล้วก็ส่วนบอร์นมัธเนี่ยนะครับ มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บแค่2คนเองนะฮะที่เหลือครบหมดเลย นะ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกับราคาดีนะฮะ เพราะว่าบอลต่อเชลซีต่อมาแล้วก็ราคาตกราคาตกสูงต่ำราคาตกซึ่งไปเชื่อมโยงกับตัวผู้เล่นมีการบาดเจ็บเรื่องตัวผู้เล่นนู่นนี่นั่นก็ถือว่าคู่นี้นะครับน่าจะเข้าทางท่านผู้ชมคู่นี้นะป๋าให้ลองไปที่บอร์นมัธนะครับ ใน rate ราคาลูกครึ่งนะฮะ จัดไปเลยอันนี้แฟนเชลซีก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะแฟนเชลซีที่เข้ามาชมนะครับสวนได้เลยนะแฟนเชลซีนะเข้าใจนะฮะนะเข้าใจอันนี้ก็ป๋าก็วิเคราะห์ในมุมมองป๋านะฮะส่วนแฟนเชลซีเห็นต่างหรือว่ายังไงเนี่ยก็สวนได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะป๋าก็มาแค่วิเคราะห์เป็น guideline เป็นแนวทางเห็นด้วยก็ตามไม่เห็นด้วยก็สวนท่านผู้ชมแค่นั้นเองนะก็คู่นี้ป๋าให้ลองบอลมัดนะครับไปที่ลูกครึ่งจัดไปฮะตัวที่3ครับ มาต่อกันด้วยคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่4ตัวที่4นะครับก็ยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ ตี 3 ตรงนะฮะท่านผู้ชม โอเค อ่ะ rate ราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาลูกครึ่งนะฮะลูกครึ่งควบ2แล้วก็ไหลลงไปเหลือราคาลูกครึ่งยกราคาลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะฮะแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็น3ลูกยกราคา3ลูกให้เป็นราคาหลักราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันเลยฮะ มาเริ่มที่สัดส่วนบอลก่อนเลยนะครับ อ่ะสัดส่วนบอลนะครับแฮนดิแคปราคาหลักอยู่ที่ราคาลูกครึ่งสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคา3ลูกถือว่าเป็นราคาที่ไม่มากไม่น้อยท่านผู้ชมเป็นราคากลางๆนะครับเป็นราคากลางๆนะฮะ แต่ก็ถือว่าบอลต่อก็เล่นได้นะฮะ เพราะว่าคู่นี้นะครับ จะแตกต่างจากคู่เชลซีนะคู่เชลซีคือแฮนดิแคปไหลลง กับสูงต่ำไหลลงพร้อมกันแต่อันเนี้ยแฮนดิแคปไหลลงแล้วสูงต่ำไหลขึ้นนะครับ แฮนดิแคปนะครับจากลูกครึ่งควบ2เนี่ยไหลลงมาเหลือราคาลูกครึ่ง สูงต่ำนะครับจาก2ลูกครึ่งควบ3ไหลขึ้นมาเป็น3ลูกนะฮะ แล้วก็ เตะในบ้านของแมนยูด้วยนะครับความได้เปรียบแมนยูแน่นอนนะครับเจอกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เนี่ยอยู่ท้ายตารางเลยนะฮะ ฟอร์มก็ถือว่า ผีเข้าผีออกเหมือนกันนะถ้าเจอทีมใหญ่นะ ก็ผีเข้าผีออกเหมือนกันแต่ว่า แมนยูนะครับ <coughs> น่าจะมั่นใจจากนัดที่แล้วเนี่ยที่บุกไปเอาชนะอะไรมา 2-0 เดี๋ยวป๋าดูก่อนนะจำไม่ได้นะฮะ ข้อมูลต้องเป๊ะนะเพราะว่ามีผู้ชมรอชมอยู่นะฮะ ผิดพลาดไม่ได้เลย ชนะเบอร์ลี่ท่านผู้ชม ชนะเบอร์ลี่ 2-0 นะ แล้วก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะฮะ ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไม่รู้ว่าเคยเจอกันเมื่อ ปีกายหรือว่า ยุคไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าในข้อมูลเนี่ยนะครับไม่มีข้อมูลขึ้น แสดงว่าคู่นี้นะครับน่าจะเจอกันในรอบ20 ปี 30 ปีหรือ 50 ปีก็ไม่รู้นะฮะ นะครับ เอาเป็นว่า 1-2 ปีหลังเนี่ยนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยเจอกันนัดนี้เป็นนัดแรกภายในรอบ10 ปีแล้วกันนะฮะ คิดว่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นรองแมนยูอยู่ดีแล้วก็น็อตติ้งแฮมเองเนี่ย ฤดูกาลเนี่ย มีโอกาสล่วงไปอยู่แชมเปี้ยนชิพเหมือนกัน ส่วนแมนยูนะครับก็ถามว่าตัวผู้เล่นพร้อมไหมก็เริ่มพร้อมนะ เริ่มพร้อมมันเริ่ม ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ตัวหลักๆจริงๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ครบไม่เต็มเท่าไหร่ท่านผู้ชมแต่คิดว่าแมนยูเนี่ยนะครับ นัดนี้เนี่ย3 แต้มสำคัญมากนะ คิดว่าวันนี้เนี่ยในเรทราคาลูกครึ่งอ่ะแมนยูน่าจะยิงห่างถึง2 เม็ดท่านผู้ชม คู่นี้นะครับป๋าไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นบอลสกอร์สูงหรือเปล่านะ แต่คิดว่าแมนยูเนี่ย น่าจะยิงห่างถึง2 เม็ดนะฮะ สำหรับคู่นี้นะครับป๋ามองว่า เข้าทางบอลต่อ หนึ่งเลยเนี่ยความได้เปรียบหลายอย่างท่านผู้ชมนะฮะ ไม่เคยเจอกันมาก่อน เทนฮากเองเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับเพราะว่าเจอกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ถ้าเอาชนะน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ไม่ได้เนี่ยก็ยากแหละนะฮะ ยากนะฮะยากในการที่จะ อยู่ต่อดังนั้นเนี่ยหลายอย่างเลยท่านผู้ชมนะคิดว่าแมนยูเหนือกว่าแล้วก็มีแนวโน้มมีโอกาสเอาชนะน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ขาดถึง2 เม็ดนะครับคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในเรทราคาลูกครึ่งครับ จัดไปฮะเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยฮะ ก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ดท้ายคลิปวันนี้นะครับก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่ม VIP ของป๋านะครับเข้ามาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม VIP นะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ @148SKOCF นะครับหรือกดที่ลิงก์ที่ป๋าปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ได้เลยท่านผู้ชมนะฮะเข้ากลุ่มป๋านะครับไม่เสียอะไรเลยนะครับเสียอย่างเดียวคือเสียเวลานิดหน่อยในการทำตามกติกานะครับลองอ่านกติกาดูดีๆนะครับไม่มีอะไรที่เอาเปรียบท่านหรือว่าท่านต้องเสียอะไรเลยเสียแค่เวลานิดหน่อยในการทำตามกติกาแค่นั้นเองนะครับลองทักเข้ามาถามวิธีการเข้ากลุ่มได้ท่านผู้ชมคุ้มแน่นอนนะฮะอยู่ในกลุ่มป๋านะครับอยากเข้ามาทำกำไรแบบนี้นะฮะ ก็บอกแล้วว่าสโลแกนในกลุ่มนะครับอยู่กับป๋าแล้วต้องเข้ามากกว่าตายต้องได้มากกว่าเสียนะครับนักลงทุนนักทำกำไรเรียนเชิญได้เลยท่านผู้ชมสนใจก็แอดไลน์ป๋ามาเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ ที่สำคัญนะครับมีกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับชิงเงินรางวัล500 บาทรอท่านอยู่นะครับรอท่านอยู่นะบอกไว้ก่อนนะฮะอย่างเมื่อคืนเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ อ่านให้ดูซะหน่อยนะฮะอย่างเมื่อคืนน่ะ ก็ เป็นทางด้าน เลสเตอร์นะครับเจอกับนิวคาสเซิลแบบนี้เลยเห็นไหม จะร่วมทายในกลุ่มก็แจกทุกวันนะครับมีกิจกรรมทายทุกวันนะฮะคืนนี้ก็แมนยูกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ นะใครสนใจที่อยากจะ ทำกำไรจากทีเด็ดของป๋าด้วยแล้วก็อยากจะร่วมสนุกลุ้นรับกิจกรรมลุ้นรับเงินรางวัล500 บาททุกวันจำนวน2รางวัลนะครับก็เรียนเชิญในกลุ่ม VIP ป๋าได้เลยท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโอเคฮะมาสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับตัวแรกนะครับ เร้ดดิ้งนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ ตัวที่2นะครับเบอร์ลี่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมนะครับคู่นี้ป๋าให้ต่อเบอร์ลี่นะครับใน rate ราคาครึ่งควบลูกนะฮะ ตัวที่3นะครับเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับคู่นี้ป๋าให้รองบอร์นมัธนะครับใน rate ราคาลูกครึ่งนะฮะแล้วก็ตัว ที่4ตัวสุดท้ายนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับคู่นี้ป๋าให้ ต่อแมนยูนะฮะใน rate ราคาลูกครึ่งครับจัดไปท่านผู้ชมแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอย support นะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับตอนนี้มียอดผู้ติดตาม YouTube ป๋าเนี่ยประมาณ 7,000 Subscribe แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ช่วยกันกด Subscribe ติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับ ทุกกำลังใจคือแรงผลักดันที่ป๋าทำให้ ป๋ามีแรงมาอัดคลิปแล้วก็หาแนวทางในการทำกำไรใหม่ๆมาแนะนำแล้วก็มาต่อยอดในการทำกำไรให้กับท่านผู้ชมนะฮะก็ฝากติดตามป๋าด้วยแล้วกันเนาะผิดพลาดประการใดนะครับป๋าก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้าถูกใจใครก็ตามไปได้ถ้าขัดใจใครก็สวนได้เลยท่านผู้ชมนะเงินใครเงินมันอยู่แล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ